ตามที่มีประเด็นเรื่อง เกาะกูดและ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ก็กลับมาเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น นักการเมืองที่มีชื่อเสียงท่านหนึ่งคือคุณพิธาเมื่อวานก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ แล้วก็ได้มีการ ค่อนข้างกระจายข่าวในโซเชียลมีเดียค่อนข้างเยอะนะครับ เรื่องนี้ก็มีทั้ง ข้อเท็จจริงและก็ข้อเท็จข้อเท็จเป็นส่วนใหญ่ในโซเชียลมีเดีย ผมอยากจะกราบเรียนขออนุญาตเรียนชี้แจงอย่างนี้ครับในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และในฐานะที่เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมาธิการการต่างประเทศด้วยนะครับ เรื่องนี้เนี่ย ความจริง เกาะกูดยังเป็นของไทย ไทยไม่เสียเกาะกูด คนยังไปเที่ยวเกาะกูดได้ และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เนี่ยไม่สามารถทำให้ไทยเสียเกาะกูดได้นะครับ ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เกาะกูดยังเป็นของไทยแล้วเท่าที่ผมทราบเนี่ยนะครับกัมพูชาไม่เคยอ้างสิทธิ์เหนือเกาะกูด เพราะฉะนั้นมีแต่คนบางคนบางกลุ่มที่บอกว่าไทยจะเสียเกาะกูด เพราะรัฐบาลนี้หรือเพราะ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นการที่บอกว่าไทยจะเสียเกาะกูดจึงเป็นความเท็จโดยสิ้นเชิง เกาะกูดยังเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดตราดครับ พี่น้องไปเที่ยวไปดื่มน้ำมะพร้าวชายหาดได้ตลอดเวลานะครับเพราะนั้นเป็นประเด็นแรกที่ผมต้องต้องเคลียร์เพราะว่าเรื่องนี้มีความเข้าใจผิดกันมากมายว่าถ้าไปเจรจาพื้นที่ทับซ้อน เออถ้าไปเจรจาตามกรอบ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ จะมีพื้นที่ทับซ้อนจะทำให้ไทยเสียเกาะกูด ไม่เป็นความจริงนะครับผมขอเรียนเพื่อนสื่อมวลชนให้สบายใจและคนไทยให้สบายใจ เกาะกูดยังเป็นของไทยแม้ว่าจะมีการเจรจาตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ก็ตาม ทีนี้มาถึงประเด็นว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เนี่ยมันจะทำให้ไทยเสียสิทธิ์หรือไม่นะครับ คนที่ไปลงนามใน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ คือนายสุรเกียรติเสถียรไทย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในขณะนั้น ท่านคิดว่าคนอย่างนายสุรเกียรติเนี่ย และกรมสนธิสัญญากฎสนธิสัญญาและกฎหมายในขณะนั้นเนี่ย จะดู เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ดีไหมครับก็ต้องดูให้ดีเพราะฉะนั้น เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ จึงไม่มีประเด็นที่จะทำให้ไทยเสียสิทธิ์เลยนะครับในตัวของมันเนี่ย เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ คืออะไรครับคือกรอบในการเจรจาหาข้อยุติ เรื่องพื้นที่ทางทะเลและพื้นที่พัฒนาร่วมทางทะเล ที่ไทยและกัมพูชาต่างอ้างสิทธิ์ในไหล่ทวีปทับซ้อนกันตามความเป็นจริง เวลาเราอ้างสิทธิ์ในไหล่ทวีปทับซ้อนกันเนี่ยมันมีสองกรณีคือหนึ่งเรารบกัน หรือสองเราเลือกที่จะเจรจาทางการทูตแบบสันติวิธีซึ่งประเทศไทยเลือกการเจรจาการทูตแบบสันติวิธี ภายใต้กรอบของกฎหมายระหว่างประเทศนะครับกฎหมายทะเลก็คือ UNCLOS ที่เพื่อนสื่อมวลชนอาจจะคุ้นเคย United Nations Convention on Law of the Sea หนึ่งเก้าแปดสอง คำย่อก็คือ UNCLOS นั่นเองเวลาได้ยิน UNCLOS UNCLOS ก็คือนี้แหละครับ ทีนี้ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ มันมันจึงเป็นแค่กรอบในการเจรจา นอกจากนั้นถ้าเราไปดูข้อห้าของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ นะครับ มันจะระบุไว้ชัดเจนว่าการเจรจาและเนื้อหาของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ไม่กระทบกระทั่งสิทธิ หรือการอ้างสิทธิทางทะเลของคู่ภาคีก็คือของไทยและกัมพูชากันไปแล้วไม่ประสบความสำเร็จ ก็ไม่กระทบถึงสิทธิของประเทศไทยและกัมพูชาแต่อย่างใดเลยนะครับ อันนี้เป็นประเด็นที่อยากจะกราบเรียนขอความเป็นธรรม ทีนี้เพื่อนสื่อมวลชนอาจจะคิดว่าเอ๊ะเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาอย่างไรเนี่ย ผมเนี่ยเจ็บปวดมาเยอะครับ ตอนนั้นเป็นเรื่องทางบกท่านคงจำได้เรื่องปราสาทพระวิหารใช่ไหมครับ ตอนนี้เป็นเรื่องทางทะเล มันมันมีแผนประทุษกรรมคล้ายกันเลยครับ การกระจายข่าว การทำ ไอ โอ การจุดกระแสคลั่งชาติ การนำเรื่องดินแดนเพื่อที่จะมาทำลายเสถียรภาพทางการเมืองของรัฐบาลเกิดคล้ายกัน ในสมัยผมเนี่ย วันนี้ก็ยังถูกโจมตีอยู่อย่างผิดๆนะครับ ว่านพดลเป็นคนยกปราสาทพระวิหารให้กัมพูชา ทั้งๆที่ไทยแพ้คดีในศาลโลกเมื่อปี สองห้าศูนย์ห้า เมื่อ หกสิบสอง ปีที่แล้วเนี่ย จอมพลสฤษดิ์รัฐบาลจอมพลสฤษดิ์เป็นคนยกปราสาทพระวิหารให้กัมพูชา โดยเราไม่เต็มใจนักแต่เราต้องปฏิบัติตามคำตัดสินศาลโลก ก็ยังมีคนมาโจมตีผมว่าผมเป็นคนยกปราสาทพระวิหารเป็นคนยกเขาพระวิหารให้กัมพูชา ซึ่งเป็นความเท็จโดยสิ้นเชิง ผมต้องขอถือโอกาสนี้ครับ เพื่อนสื่อมวลชนครับขอความเป็นธรรมด้วย แล้วเรื่องนี้เนี่ยไปฟ้องผมศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ท่านก็มีเมตตานะท่านตัดสินยกฟ้องผม แล้วในคำพิพากษาฎีกาเนี่ยระบุชัดเจนเลยว่าสิ่งที่ผมทำนั้นถูกต้อง และประเทศได้ประโยชน์จากการกระทำของผมขีดเส้นใต้ห้าร้อยเส้นนะครับ สิ่งที่ผมทำถูกต้อง และประเทศจะได้ประโยชน์จากการกระทำของผม น่าเสียดายครับ กว่าจะพิสูจน์ความจริงเนี่ยใช้เวลาเจ็ดปี เสียทั้งค่าทนาย เสียทั้งถูกดูหมิ่นเหยียดหยามต่างๆนานา ลูกสาวผมตั้งครรภ์อยู่แม่คุณอดีตภรรยาผมตั้งครรภ์ลูกสาวผมต้องได้รับผลกระทบจากความเครียดในการที่ผมต้องต่อสู้คดีอันนั้นเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก ที่ถูกโจมตีกระแสแบบนี้เลย คือพยายามจุดบิดเบือนข้อเท็จจริง ผมไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกครับ ไม่อยากให้มีใครเจ็บปวด ผมคิดว่าทุกคนรักชาติเท่ากันจะเสื้อสีไหนก็ตามเนี่ย อย่าอย่าทำลายกันด้วยความเท็จครับ เอาความจริงมาพูดกัน เอาความจริง เอาข้อกฎหมายมาพูดกัน มาหารือกันด้วยสันติวิธี เพราะฉะนั้นผมก็เลยอยากจะกราบเรียนเป็นประเด็นสุดท้ายว่า ถ้าทำตามแนวทางของผม เราไม่มีการสู้รบกัน ไม่มีทหารเสียชีวิต ไม่มีแม่ไม้ตามแนวชายแดนนะครับ ไม่มีกัมพูชาจะไม่นำคดีไปยื่นตีความศาลโลกอีกครั้งหนึ่งในปี สองห้าสี่สี่ นะครับ ซึ่งมีคำวินิจฉัยในปี สองห้าห้าหก ซึ่ง ประเด็นสุดท้าย เพื่อนสื่อมวลชนอาจจะถามว่าเอ๊ะ เจ ที ซี เนี่ยประกอบไปด้วยใครบ้าง เจ ที ซี ต้องประกอบไปด้วยเจ้าหน้าที่นะครับข้าราชการประจำ ระดับสูงจากกระทรวงพลังงานจากกระทรวงการต่างประเทศ จากกองทัพทหารนี่มีด้วยนะประกอบเป็นคณะกรรมการกลไกเดียวที่จะไปเจรจาเรื่องพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลเรื่องไม่ใช่พื้นที่ทับซ้อนทางทะเลตามกลไก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ นายกรัฐมนตรีไปพูดไม่ได้ ไม่ใช่บุคคลที่จะไปเจรจาเฉพาะ เจ ที ซี เท่านั้นที่ไปคุยกัน รัฐบาลก่อนท่านนายกเศรษฐาก็ไปเจรจาตามกลไกของ เจ ที ซี เหมือนกันครับท่านไปดูการเดินทางเมื่อปี สองห้าหกสี่ นะครับ ถ้ามันไม่ดีทำไมไม่ยกเลิกตั้งแต่สมัยนั้นล่ะครับมันก็ต้องตั้งคำถามถูกต้องไหมครับ แล้วที่สำคัญนะครับ เจ ที ซี เนี่ยจะมี เจ้าหน้าที่กรมสนธิสัญญาและกฎหมาย นี่คือมือหนึ่งของประเทศนี้ด้านกฎหมายระหว่างประเทศ เขาไม่มีทางหรอกครับที่จะไปทำให้เสียดินแดนนะครับเพราะนั้นผมค่อนข้างมั่นใจแล้วก็ บุคคลเหล่านี้จะไม่ทำให้ไทยเสียดินแดนอย่างแน่นอนนะครับนี่คือสาระที่ผมขออนุญาตนะครับเพราะว่ามันชักไปกันใหญ่แล้วการ บิดเบือนการจุดกระแสในโซเชียลมีเดียโดยไม่ต้องรับผิดชอบอะไรทั้งสิ้นนะอยากจะพูดก็พูดนะครับ นั้นก็เลยขอความเป็นธรรมกับสื่อมวลชนด้วยนะครับในฐานะที่คน ที่ที่เคยผ่าน ประสบการณ์ที่เจ็บปวดถูกบิดเบือนโดยความเท็จมานะครับลักษณะมันจะคล้ายๆกัน ขอบคุณมากนะครับ